ตีดีใจทุกครั้งนะครับ ที่เพื่อนๆนะครับ ยอมขายมานะครับ เหรียญนี้นะครับมาดูกันเลยนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุก ๆ ท่านนะครับ ที่ยอมขายมาให้ตีนะครับ เหรียญนี้ก็คือ หนึ่ง บาทตราแผ่นดิน สองห้าศูนย์ห้า นะครับ เพื่อนๆซื้อมา ห้า บาทนะครับ ขายออกที่ สิบ บาทนะครับ ต้องขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆส่งกันมาแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยซื้อเบื่อจังเลยบอกทั้งราคาซื้อบอกทั้งราคาขายนะครับ แต่เพื่อนๆนะครับ ถูกใจนะครับ แต่เพื่อนๆถูกใจนะครับ ก็เลยยอมแบ่งของมาให้นะครับ นี่ก็คือนะครับ หนึ่งพันเหรียญนะครับ เพื่อนๆบอกแบ่งมาให้ก่อน หนึ่งพัน เหรียญนะครับอ่าขายหมดให้ทักไปใหม่ ขายหมดให้ทักไปใหม่นะครับ เพื่อนๆมีอยู่หมื่นเหรียญนะครับ จะทยอยนะครับ แบ่งมาให้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่ว่านะครับ <laughs> ต้องง้อเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่จะได้มาง่าย ๆนะครับ ไม่ง้อไม่งอนไม่ขอนะครับ ไม่ได้นะครับมาดูกันเลยครับนี่ก็คือหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับจำนวนนะครับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆแบบนี้เลยครับ สนใจนะครับ ทักมาเลยนะครับนี่ครับ ได้มาแล้วหนึ่งถุงนะครับ สองถุงนะครับ สามถุง นะครับ สามถุงแล้วก็สี่ถุงนะครับ อ่าห้าถุง แล้วก็หก ถุงนะครับ แล้วก็เจ็ด ถุง แปดถุงนะครับ เก้าถุง อ่าแล้วถุงสุดท้ายนะครับสิบถุงนะครับ อ่าพวกนี้ครับเหรียญจะมีน้ำหนักประมาณเจ็ดกรัมนะครับเพื่อนๆเจ็ดกรัมก็คือถุงหนึ่งก็คือเกือบกิโลถุงหนึ่งก็ประมาณเจ็ดขีดนะครับถุงหนึ่งก็ประมาณเจ็ดขีดตอนนี้เพื่อนๆส่งมาแล้วหนึ่งถุงนะครับสองถุงสามถุงสี่ถุงห้าถุงหกถุงเจ็ดถุงแปดถุงเก้าถุงแล้วก็สิบถุงนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถนะครับสั่งซื้อได้เลยนะครับตอนนี้ก็คือถุงละพันเดียวนะครับถุงละ หนึ่งพัน บาทนะครับก็บอกกันตรงๆนะครับ ซื้อมานะครับห้าบาทนะครับขายออกที่ สิบ บาทสนใจทักเลยครับใต้คลิปครับ ใส่ที่อยู่กับเบอร์โทรมาด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ซื้อห้าขายสิบครับ